แนวทางลาวพัฒนามาแล้วงวดที่แล้วออกสี่ห้าเก้าหกบางคนก็ได้สี่ห้าบางคนก็ได้เก้าหกก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับถูกตรงไหนเรามาดูกันนะครับดูใบสีขาวก่อนนะครับอันนี้ถูกบนนะครับเพราะว่าสูตรนี้คือเด่นสิบหน่วยบนเมื่อก่อนเป็นสองตัวมาตัวผมแทรกตรงกลางไปสองตัวก็เลยกลายเป็นสี่ตัวนะครับเด่นห้า หก เจ็ด แปดเข้าเลขหกนะครับเข้าหลักหน่วยนะครับเลขหกและมาดูอีกใบหนึ่งเป็นบนล่างนะครับใบสีเหลืองมันมีอยู่สองสูตรนะครับมีอยู่สองสูตรเท่านั้นเป็นเด่นบนล่างนะครับดูซ้ายมือในวงสีน้ำเงินนะครับเด่นห้ากับหกเข้าสองตัวเลยนะครับห้าหลักร้อยหกหลักหน่วยนะครับและผมก็บอกให้จับคู่กับสูตรที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเข้าเลขเก้านะครับให้จับตรงกับบนล่างบางคนเขาจับสูตรนี้เขาก็ได้เก้าหกนะครับอันนี้ถูกบนนะครับและอีกใบหนึ่งเป็นบนล่างนะครับที่บอกให้จับซ้ายขวาดูทางซ้ายนะครับในวงสีแดงเลขห้านะครับเข้านะครับเข้าหลักร้อยนะครับหรือหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับแล้วก็บอกให้จับคู่กับขวามือนะครับเข้าเลขสี่นะครับในวงสีน้ำเงินก็บางคนเขาก็จับสูตรนี้เขาก็ได้สี่ห้านะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผ่านสองงวดแล้วนะครับเข้าล่างทั้งสองงวดเลยนะครับแล้วก็เลขหกก็เข้านะครับขวามือในวงสีน้ำเงินนะครับอันนี้ออกหลักหน่วยบนนะครับเข้าหลักหน่วยมาดูตามลูกศรนะครับนี่นะครับนี่คือเลขที่ออกนะครับสี่ห้าเก้าหกนะครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีอีกครั้งสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับเรามาตามกันต่อนะครับลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์นะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใครตามสูตรไหนก็ให้จับจ้องที่สูตรนั้นนะครับให้ใช้สูตรนั้นเคยตามสูตรไหนแล้วถูกก็ให้ตามสูตรนั้นนะครับส่วนผมสรุปผมใช้สูตรเยอะนะครับผมบอกทุกคลิปนะครับบอกทุกครั้งใช้สูตรเยอะมีโอกาสถูกน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นใครตามสูตรไหนแล้วถูกก็ให้ตามสูตรนั้นใช้สูตรน้อยๆนะครับไม่ต้องใช้เยอะเหมือนผมนะครับส่วนในคลิปก็จะมีเด่นบนล่างนะครับที่บอกให้จับคู่ซ้ายขวานะครับนี่นะครับสูตรนี้นะครับนี่นะครับอย่างงวดนี้ก็อย่างงวดที่แล้วก็เข้าสี่ห้านะครับนี่ สูตรที่สองใบที่สองก็เป็นเด่นบนทุกหลักนะครับ ใบนั้นก็เข้านะครับเข้าห้ากับหกนะครับ ต่อมาก็เด่นสิบหน่วยบนนะครับแล้วก็เด่นล่างและปักหลักปักหลักนี้หลุดบ่อยนะครับงวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะครับ พร้อมกับสรุปท้ายคลิปนะครับสองตัวสามตัวสี่ตัว ส่วนบนล่างใบนี้ผมจะสรุปให้เลยนะครับทั้งต้นคลิปเลยนะครับต่อกันเลยนะครับ มันก็จะมีเด่น หลักสิบบนล่างแล้วก็หลักหน่วยบนล่างด้วยนะครับต่อด้วยสรุป นี่นะครับใบที่จับซ้ายขวานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างนะครับอันนี้ชื่อเต็มนะครับมีอยู่สองสูตรเลขหนึ่งคือสูตรที่หนึ่งเลขสองคือสูตรที่สองส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับดูซ้ายมือสูตรที่หนึ่งนะครับเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วเด่นห้ากับหกมาสองตัวเลยนะครับซ้ายมือเลขที่ออกสี่ ห้า เก้า หกนะครับส่วนสูตรที่สองงวดนี้สอง สาม สี่ ห้านะครับ งวดที่แล้วแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งมาเลขเก้าที่บอกให้จับคู่ตรงกลับบนล่างก็จะได้เก้า หกนะครับก็ยินดีอีกครั้งนะครับ งวดนี้ น่าจะเด่นเลขศูนย์นะครับเพราะว่าสูตรนี้ใช้กันหลายคนนะครับ งวดนี้น่าจะมีเลขศูนย์ ส่วนสูตรที่สองผมเลือกเลขสองนะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตอนถัดไปนะครับทำไมผมเลือกเลขสองนะครับ ก็จับตรงกลับบนล่างนะครับใครใช้สูตรนี้ก็ให้ใช้แค่สูตรเดียวก็พอนะครับ ใครตามสูตรไหนก็ให้ตามแค่สูตรนั้นนะครับเพราะว่าใช้หลายสูตรเลขมันไม่เข้ากันเดี๋ยวก็ผิดกันหมดนะครับ ใครใช้สูตรนี้ก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับ ไปต่อกับใบที่สองนะครับบนล่าง มาต่อกับพันร้อยสิบหน่วยหรือบนล่างใบที่สองที่บอกให้จับซ้ายขวาใบนี้เข้าล่างสองงวดแล้วนะครับสองเจ็ดก็เข้าสี่ห้าก็เข้านะครับส่วนเลขเด่นงวดนี้ให้ดูด้านล่างนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับ ด้านบนเป็นอดีตไปแล้วนะครับ ให้ดูซ้ายมือก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเด่นสอง เก้า หนึ่ง นำมาจับคู่กับขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหก แปด เจ็ดนะครับ งวดที่แล้วขวามือเข้าเลขสี่กับเลขหกนะครับส่วนซ้ายมือเข้าเลขห้านะครับได้ล่างนะครับสี่ ห้า เก้า หก ก็ยินดีอีกครั้งนะครับ อย่างงวดที่ออกสอง เจ็ด ศูนย์ สามซ้ายมือเข้าเลขสองขวามือเข้าเลขเจ็ดก็ได้สอง เจ็ดนะครับเข้าล่างอีกแล้วนะครับ เข้าล่างสองงวดแล้วนะครับ งวดนี้น่าจะเป็นคู่โต๊ดนะครับผมชอบเลขสองนะครับซ้ายมือ ส่วนขวามือผมชอบเลขเจ็ดนะครับ สอง เจ็ด เจ็ด สองอีกหรือเปล่าหรือจะมาเป็นแค่คู่โต๊ด หรือจะมาแค่คู่โต๊ดเท่านั้นอันนี้จะเป็นคู่โต๊ดสี่ตัวนะครับ ถ้าจะจับตรงกับบนล่างก็พิจารณากันเองนะครับใครใช้สูตรนี้ก็ให้ใช้เฉพาะสูตรนี้นะครับอย่าไปใช้หลายสูตรนะครับ เดี๋ยวเมาเลขนะครับ เลขมันจะไม่เข้ากันนะครับจะไม่เข้าคู่กัน ใช้เป็นสูตรสูตรใช้เป็นใบไปนะครับ ใช้สูตรนี้ก็ใช้เฉพาะสูตรนี้นะครับ ต่อไปเป็นสิบบนล่างนะครับ มาต่อกับสิบบนล่างนะครับอันนี้เป็นหลักสิบบนล่างจะไปล่างก็ได้จะไปบนก็ได้เลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์นะครับด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักสิบบนล่างก็คือสาม สอง หนึ่ง หก ห้านะครับงวดที่แล้วผมเลือกให้สี่ตัวหก แปด ศูนย์ เก้าก็เข้าเลขเก้านะครับเข้าหลักสิบบนนะครับ ส่วนซ้ายมือเข้าเลขสี่นะครับหลักสิบล่าง ใครจะใช้ฝั่งไหนก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ถ้าซ้ายมือผมเลือกเลขศูนย์นะครับงวดนี้เป็นสิบบนล่างนะครับ ถ้าขวามือผมเลือกเลขสองนะครับเป็นสิบบนล่างนี่นะครับที่บอกว่าทำไมจึงเลือกเลขสองกับเลขศูนย์ใบแรกเป็นใบบนล่างที่มีอยู่สองสูตรนะครับที่บอกว่าเลือกเลือกเลขสองผมก็เลือกมาจากสูตรนี้นะครับ ฉะนั้น สิบบนล่างให้ใช้สองตัวนะครับให้เน้นสองตัวเลขสองกับเลขศูนย์นะครับสิบบนล่างก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหน่วยบนล่างนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนล่างนะครับจะไปบนก็ได้จะไปล่างก็ได้นะครับเลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักหน่วยบนล่างก็คือเจ็ด แปด สี่ สอง สามนะครับให้ใช้ห้าตัวนะครับงวดที่แล้วผมก็เลือกห้าตัวมันเข้าเลขหกตัวเดียวนะครับเข้าหลักหน่วยบนนะครับออกเก้าหกซ้ายมือคือเลขที่ออกสี่ห้าเก้าหกนะครับ อย่างงวดที่ออกสองเจ็ดศูนย์สามก็มาสองตัวเจ็ดกับสามนะครับ สังเกตที่สีนะครับถ้าเป็นหลักหน่วยบนล่าง หน่วยล่างจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนหน่วยบนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ งวดล่าสุดก็สีน้ำเงินเลขหกนะครับออกหลักหน่วยบนซ้ายมือสีเขียวเลขห้านะครับ หลักหน่วยล่าง ที่เด่นๆก็นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเจ็ด แปด สี่ สอง สามนะครับ เป็นหลักหน่วยบนล่างนะครับ เลขไหลมันไหลหก เจ็ดนะครับไหลบนล่างกี่งวด น่าจะสิบสองงวดนี่แหละ ฉะนั้น ถ้าหลักหน่วยบนล่างจะเป็นเลขไหลก็น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยบนล่างน่าจะเป็นเลขเจ็ด แล้วหลักสิบผมเลือกสองตัวศูนย์กับสอง ก็จับใส่กันเลยนะครับจับตรงๆสอง เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดก็ได้นะครับ ยังไงก็พิจารณากันเองด้วยนะครับ ผมแค่เดาเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นสรุปบนล่างเลยนะครับ มาต่อกับสรุปบนล่างนะครับจากเลขเด่นที่บอกทางต้นคลิปนะครับ ลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดวันศุกร์นะครับยี่สิบเจ็ดกันยานะครับ เป็นสรุปบนล่าง นี่นะครับอันนี้คือหลักสิบบนล่างนะครับที่เลือกให้นะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หกนะครับ อันนี้ก็คือหลักหน่วยบนล่างสอง สาม สี่ เจ็ด แปด อันนี้คือเลขเด่นบนล่างนะครับที่บอกให้จับซ้ายขวานะครับทางซ้ายหนึ่ง สอง เก้าขวาหก เจ็ด แปดนะครับ น่าจะมาคู่โต๊ดหรือเปล่านะครับ ดูสรุปด้านล่างนะครับสีแดงนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมดห้าชุดได้แก่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด หกสอง ถ้าไม่มีสูตรใดผิดมันจะออกตรงๆนะครับไม่บนก็ล่างนะครับ แต่ผมสังหรณ์ว่าน่าจะเป็นคู่โต๊ดมากกว่านะครับ น่าจะสองเจ็ดนะครับเป็นคู่โต๊ดสี่ตัวนะครับในชุดสี่ตัวน่าจะมีสองเจ็ดติดทั้งสองตัวนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็พิจารณากันเองนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นเด่นบนทุกหลักนะครับ มาต่อกับร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลัก งวดที่แล้วให้จับซ้ายขวาเข้าฝั่งเดียวคือซ้ายมือนะครับ ให้ดูเลขเด่นในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นบนทุกหลักนะครับเก้าศูนย์สองนะครับ น่าจะมา น่าจะมาสองตัวนะครับผมชอบนะครับศูนย์กับสอง น่าจะติดบนทั้งสองตัวนะครับ หรือมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ในสามตัวนี้นะครับเก้าศูนย์สอง งวดที่แล้วก็เลือกให้ห้าหกเจ็ดด้านบนนะครับห้าหกเจ็ดมันมาสองตัวเลยเลขห้าสีแดงหลักร้อยนะครับซ้ายมือคือเลขที่ออกห้าเก้าหกนะครับ ส่วนเลขหกสีน้ำเงินนะครับเข้าหลักหน่วยนะครับเก้าหก งวดที่แล้วผมเลือกขวามือสองสี่ศูนย์หลุดนะครับ เพราะผมชอบเลขศูนย์นะครับผมเดาว่าเลขศูนย์หลักร้อยก็เดาจากอดีตนะครับผมดูด้านบนนะครับเลขเจ็ดสีแดงนะครับหลักร้อยออกเจ็ดศูนย์สามเลขหกก็หลักร้อยออกหกสี่สี่ งวดที่แล้วผมก็เลยเลือกเลขศูนย์เป็นหลักร้อยนะครับหลุดจอย ออกซ้ายมือหมดเลยห้าเก้าหกนะครับเลขเก้าอยู่ตรงกลางนะครับ เลขเก้าคือ ตัวที่ไม่ได้เลือกนะครับ ฉะนั้นห้าหกเจ็ดเข้าสองตัวห้าเก้าหกก็ถือถือว่าสูตรนี้ใช้ได้นะครับก็เลยนำมาใช้ต่อนะครับวันนี้ เก้าศูนย์สอง น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับผมเลือกสองตัวเลยศูนย์กับสอง ก็พิจารณากันอีกนะครับ ต่อไปเป็นสิบหน่วยบนนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยบนใบที่หนึ่งที่บอกทางต้นคลิปนะครับใบสีขาวเมื่อก่อนเป็นสองตัวมาตัวนะครับผมแทรกตรงกลางอีกสองตัวเป็นสี่ตัวนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยเลขที่ออกซ้ายมือนะครับหนึ่งห้าเจ็ดอันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับ ส่วนงวดปัจจุบันจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับตามลูกศรชี้นะครับ สิบหน่วยบนเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ไปดูตัวไหนจะมานะครับ ไปดูสิบหน่วยใบต่อไปนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยใบที่สองนะครับซึ่งเป็นคนละสูตรกับงวดที่แล้วนะครับของงวดที่แล้วหลุดนะครับ ใบนี้ผมสร้างมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่เคยนำมาให้ดูนะครับ สูตรเลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์นะครับด้านล่าง ด้านบนคืออดีตนะครับ นี่นะครับให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ สิบหน่วยบนก็คือศูนย์ หนึ่ง เก้า แปดนะครับ ซึ่งมันชนกับใบที่หนึ่งใบสีขาวนะครับมันชนสามตัวนะครับแปดเก้าศูนย์ น่าจะติดสองตัวบนนะครับสิบหน่วยบนอย่างน้อยหนึ่งตัวแปดเก้าศูนย์นะครับ ผมชอบเลขศูนย์มากกว่า ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ ใบต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างเด่นล่างในหลุดแทบทุกงวดเลยนะครับ ใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ให้ดูขวามือนะครับ ผมเลือก สามตัวนะครับแปดเก้าศูนย์ คิดว่าเลขศูนย์น่าจะมาหลักพันนะครับ หรือจะจับคู่กับซ้ายมือก็ได้นะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ผมชอบอยู่เลขเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันไหลนะครับไหลบนล่างหกกับเจ็ดนะครับ ไม่หกก็เจ็ดนะครับเด็ดติดล่างนะครับแต่ว่าชอบศูนย์เจ็ดมากที่สุดนะครับ ขวามือนะครับเลขศูนย์ที่ผมชอบ ซ้ายมือคือเลขเจ็ดที่ผมชอบ นะครับ ต่างคนต่างชอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องเลือกตามผมนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับต่างคนต่างชอบ แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ อย่างงวดที่แล้วบางสูตรผมก็เลือกถูกบางสูตรผมก็เลือกผิดนะครับ ใบต่อไปเป็นปักหลักนะครับ มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับของเดิมหลุดนะครับเลขเด่นงวดนี้ให้ดูในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักพันก็คือศูนย์ สอง แปด สาม สี่ เก้าผมเลือกเลขศูนย์นะครับ ผมว่าเลขศูนย์น่าจะอยู่หลักพันนะครับเพราะดูจากอดีตด้านบนเลขสี่สีเหลืองนะครับออกสี่ ห้าเลขสองก็สอง เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมเลือกเลขศูนย์นะครับ ผมอยากให้อยู่หลักพัน ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยหลักร้อยก็เป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดนะครับ เลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์ด้านล่างนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักร้อยก็คือแปด สาม เจ็ด หนึ่ง สอง เก้าผมชอบเลขเจ็ดนะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับก็ดูจากอดีตด้านบนนะครับเลขห้างวดที่แล้วนะครับ ห้า เก้า หกนะครับ สีแดงนะครับแทนหลักร้อยเลขเจ็ดก็เจ็ดศูนย์สามเลขหกก็หกสี่สี่นะครับ งวดนี้น่าจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับผมเลือกเลขเจ็ดนะครับ เพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับหลักสิบก็เป็นสูตรใหม่เลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับผมเลือกมาเจ็ดตัวนะครับหลักสิบก็คือห้า หก แปด สอง สาม หนึ่ง เก้านะครับ น่าจะเป็นเลขสองนะครับอันนี้ผมชอบส่วนตัวส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยใบนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือนะครับหลักหน่วยก็คือ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ผมชอบนะครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์เลขศูนย์น่าจะมาทั้งหลักพันและก็หลักหน่วย ก็ทุกคนก็พิจารณากันเองด้วยนะครับต่อไปเป็นสรุปนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ดนะครับ ทำไมไม่ตรงก็เพราะว่าคนหมุนไม่แม่นนะครับ หรือไม่ก็สูตรไม่แม่นนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เด่นพันร้อยสิบหน่วยนะครับอ่านดูนะครับ อันนี้คือใบที่หนึ่งนะครับจะมีอยู่สองสูตรเด่นศูนย์ หนึ่งกับสูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ตามที่บอกนะครับ เนี่ยผมใส่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ผมกะว่างวดนี้ต้องมีเลขศูนย์นะครับ ส่วนหก เจ็ดอันนี้คือเลขไหลบนล่างนะครับเพราะนี่คือพันร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนล่าง ให้ทุกคนแคปไว้ใช้นะครับ ในนี้มีทุกหลักนะครับ จะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับดูไม่ทันกดหยุดนะครับ ปักหลักกับแต้มรวมงวดที่แล้วหลุดหมดนะครับงวดนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้คือปักหลักนะครับพันร้อยสิบหน่วยอันนี้คือแต้มรวมนะครับอยู่ด้านล่างสุดนะครับแต้มรวม ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ มีเพียงชุดเดียวเน้นๆหรือเน่าๆศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์เออคืออยู่งวดนี้ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ถูกใจผมนะครับ ทุกคนก็ลองตัดเล่นก็ได้นะครับศูนย์ เจ็ดเป็นล่างเจ็ด สอง ศูนย์เป็นบนนะครับ หรือจับวิดจับสลับเอาก็ได้นะครับมีเลขแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ มีเลขแค่ศูนย์ สอง เจ็ดเท่านั้นนะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่สอง มาต่อกับสรุปใบที่สองนะครับเป็นสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับผลหมุนไม่แม่นลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ด อันนี้คือเลขเด่นนะครับร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนทุกหลักนะครับศูนย์ สอง เก้า น่าจะมาสองตัวเลขศูนย์กับเลขสองนะครับ อันนี้เข้าข้างตัวเองนะครับส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับให้ดูชุดสรุปด้านล่างนะครับสีแดง โอ้หลายแท้ค่อนข้างเยอะนะครับสิบเก้าชุดได้แก่หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า สอง สาม เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์อันนี้ผมชอบนะครับก็เลยทำกรอบไว้นะครับเอาต่ออีกเจ็ด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม เก้าผมชอบชุดเดียวนะครับเจ็ด สอง ศูนย์ ส่วนเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่สาม มาต่อกับสรุปใบที่สามนะครับเป็นสรุปสองตัวบนนะครับ ลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ดนะครับอันนี้คือเด่นสิบหน่วยนะครับอ่านดูนะครับ ปักหลักแต้มรวม ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมทั้งหมดสิบสี่ชุดได้แก่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เก้า ผมชอบชุดเดียวคือสอง ศูนย์นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ สรุปใบต่อไปเป็นสรุปสองตัวล่างนะครับ มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ดนะครับเลขสีดำคือเลขเด็ดนะครับ ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างโอ้อันนี้ก็เยอะอีกสิบห้าชุดนะครับ ได้แก่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม เก้า สอง เก้า สามผมชอบชุดเดียว ผมก็เลยเลือกทำกรอบไว้นะครับคือศูนย์ เจ็ดนะครับ ก็อ้างอิงมาจากสี่ตัวนะครับสี่ตัวศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ก็ตัดเล่นเอานะครับหรือจับวิดจับสลับ ก็เช่นเคยนะครับ มีเลขเด็ดเลขดังมีสูตรของตัวเองก็ลองนำมาเทียบกันดูแล้วก็ตัดสินใจกันเองนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับต้องตัดสินใจกันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ